Manchester United บล็อกการย้ายของแฮร์รี่แม็กควายเอมิลฮอยแบกจู่ๆมามีข่าวกับแมนยูได้อย่างไรโรเมโอลูกากูย้ายซบโรม่าแล้วเรียบร้อย here we go จากโรมาโน่แล้วและสุดท้ายมาอัปเดตล่าสุดอัมราบัตกันครับผมคุณผู้ชมเรามาเริ่มต้นด้วยที่ข่าวแฮร์รี่แม็กควายก่อนละกันคุณผู้ชมครับเพราะว่าข่าวดีลนี้ไม่ได้มี detail อะไรเยอะมากที่ต้องมานั่งครอบคลุมกันนะครับคุณผู้ชมจากเมื่อคืนที่ผมรายงานไปว่า เวสต์แฮม แสดงความสนใจว่าจะขอเปิดโต๊ะเจรจาคุยกับแมนยูอีกรอบหนึ่งเพื่อมาขอยืมตัวแฮร์รี่แม็กควาย แต่ณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบล็อกเส้นทางนั้นแล้วเรียบร้อยเนื่องจากว่าเขาไม่สามารถปล่อยนักเตะออกไปได้เพราะถ้าเขายืมไปแมนยูก็ไม่ได้เงินและปัจจัยสำคัญครับ วารานเจ็บจากนัดล่าสุดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะฟอเรสต์มา 3-2 และในช่วงเวลาตลาดนักเตะมันเหลือแค่นี้ต้องเรียนตามตรงครับว่า ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองยังไม่มั่นใจเลยครับว่าถ้าปล่อยแม็กไกวร์ออกไปแล้วจะสามารถหาตัวใหม่เข้ามาทดแทนได้หรือไม่ คิดว่านะครับแม็กไกวร์น่าจะได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปและมันเป็น domino effect ต่อเนื่องจากวารานนี่แหละครับและรวมไปถึงระยะเวลาที่ deadline day มันใกล้จะเข้ามาถึงแล้วเรียบร้อยคุณผู้ชม ก็รอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมแต่อย่างไรก็ตามแต่นะเหมือนที่ทุกคนทราบ ตราบใดที่ตลาดนักเตะยังไม่จบยังไม่ปิดอะไรก็เกิดขึ้นได้เปิดประตูเอาไว้ครับรอติดตามกันต่อไปทีนี้ข่าวต่อไปนะครับเรามาพูดถึงเรื่องของเอมิลฮอยแบกดีกว่า จู่ๆแมนยูมันมีข่าวกับเอมิลฮอยแบกได้อย่างไรนะตอนที่ว่าก่อนหน้านี้มีข่าวกับโซเฟียนอัมราบัตมีข่าวกับไรอันกราเวนแบชเอางี้ง่ายๆครับคุณผู้ชมณตอนนี้นะครับแมนยูหัวปั่นไปหมดแล้วครับว่าจะอะไรไงดี เหมือนที่ผมรายงานไปเมื่อวานนี้นะครับแมนยูมีนักเตะราวๆ10 คนที่อยู่ใน list รายชื่อที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เล็งๆอยู่ว่าจะเสริมทัพใครเอมิลฮอยแบกเป็นหนึ่งในนั้นเฉยๆจากที่มีการรายงานมานะครับว่าเหมือนกับว่าแมนยูขอ ยกหูโทรหาสเปอร์และ ถามดูว่าเอ๊ะข้อมูลรายละเอียดมันอะไรไงกับฮอยแบกพวกเองพร้อมปล่อยหรือเปล่านู่นนี่นั่นและถ้าจะเอามาน่าจะเป็นการยืมตัว แต่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรชัดเจนโปรดรอกันต่อไปครับผมคุณผู้ชม Here we go โรเมโอลูกากูนะครับย้ายจากเชลซีแล้วเรียบร้อยไปอยู่กับโรม่านามูรินโยเจอบอสเก่าครับผมก็ขอให้ลูกากูลูกาก้าโชคดีละกันในอาชีพการค้าแข้งกับโรม่าจริงๆแล้วดีลนี้ก็ไม่ได้มีรายละเอียดอะไรเยอะแยะมากมายเพียงแต่ว่าเป็นการยืนยันจากนักข่าวหลายๆคนทั้งเดวิดออนสตีนโรมาโน ว่ายืนยันแล้ว deal done ลูกากูย้ายซบโรม่ายินดีกับแฟนบอลโรม่าด้วยนะครับผมโซเฟียนอัมราบัตเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะรู้อัปเดตผมชี้แจงเหมือนเดิมครับรายงานอัปเดตของโซเฟียนอัมราบัตเหมือนเดิมจริงๆคุณผู้ชมครับถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขายดอนนี่วานเดอร์เบกไม่ได้หรือขายสกอตต์แมคโทมิเน่ไม่ได้ก็จะไม่สามารถซื้อโซเฟียนอัมราบัตเข้ามาได้หรือถ้าไม่ขายก็ต้องปล่อยออกไปหนึ่งในคนนี้ถ้าเอาค่าเหนื่อยของวานเดอร์เบกน่าจะเยอะกว่าสกอตต์แมคโทมิเน่แต่เพียงแค่เพราะว่าไปปลดค่าเหนื่อยตรงนั้นจะเพียงพอหรือเปล่าผมขออนุญาตเดาว่าน่าจะยังไม่พอนะ ติดตามต่อไปครับผมว่าดีลนี้จะจบลงอย่างไรมีอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องมานั่งชี้แจงกันครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมานี้จู่ๆแมนยูก็มีข่าวกับมาคอส อลองโซเฉยเลยครับ กองหลังของบาร์เซโลนาที่อดีตเคยอยู่กับเชลซีจู่ๆโผล่มาจากไหนไม่รู้มีแหล่งข่าวจากสเปนรายงานบอกมาว่าแมนยูยื่น Official Loan ให้กับบาร์ซ่าแล้ว Official Loan ก็คือยื่นข้อเสนอแบบยืมตัว ให้กับบาร์ซ่าแต่ณตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดอัปเดตว่าดีลนี้จะจบอย่างไร บาร์ซ่าจะปล่อยหรือเปล่าบาร์ซ่าเขาเพิ่งได้ชาวซันเซโลไปก็ยินดีกับแฟนบอลบาร์ซ่าด้วยนะครับนั่นเป็นอีกหนึ่งดีลที่ Here we go กันไปแล้ว แต่มาร์คอส อลองโซกับแมนยู ไม่รู้นะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นณตอนนี้ต้องเรียนตามตรงครับว่าตลาดนักเตะของแมนยูปั่นป่วน ไปหมดแล้ว เหมือนกับว่าบอร์ดบริหารแมนยูไม่รู้ว่าจะเอาใครเพื่อมาตอบสนองแฟนบอลให้ได้และแม้กระทั่งตอบสนองเทนฮากให้ได้เพราะเทนฮากชัดเจนครับว่าเขาอยากได้ใครแต่ปัญหามันติดอยู่ที่เรื่องเดิมครับเงินและก็กฎ FFP และนี่ก็เป็นผลพลอยที่บอร์ดบริหารเก่า ที่เหมือนกับว่าทิ้งขี้เอาไว้ให้บอร์ดบริหารเซตนี้หรือเทนฮากต้องมารับใช้กรรมในตรงนี้จากที่ว่าซื้อนักเตะมาแพงมากแต่ปล่อยออกไปแทบจะไม่มีราคาเลยบางคนปล่อยออกไปแบบฟรีๆและที่ผ่านมา ให้ค่าเหนื่อยนักเตะสูงเกินจริงและมาประจบกับ บวกกับโควิดที่ผ่านมาก็ส่งผลกระทบต่อรายได้สโมสร มันก็เลยอาจจะเป็น ผลกระทบเอฟเฟกต์ณตอนนี้ที่ Manchester United มีปัญหาเรื่องการเงินและโดยเฉพาะกฎ FFP ที่เล่นงานแมนยูอยู่ไม่ได้เล่นงานหรอกครับแต่ว่ามันเหมือนกับว่า จ่ออยู่อ่ะมันขยับตัวได้ไม่เยอะมันซื้อตัวได้ไม่เยอะก็รอดูกันต่อไปคุณผู้ชมครับแมนยูจะสามารถ พิชิตดีลอะไรได้ไหมในช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดนักเตะนี้โปรดติดตามรอกันต่อไปแล้วครับคุณผู้ชมผมบังลีสวดยับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกันให้ด้วยนะครับผมโปรเจกต์นี้สิ้นเดือนนี้แหม ไม่รู้จะถึง 9,000 Subscriber ได้หรือเปล่านะต้องขอความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนิดนึงแล้วฮะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งและกดกระดิ่งอันแรกนะครับมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปวิดีโอที่ผมอัพลงและที่สำคัญครับเราไลฟ์สดกันทุกวันอยู่แล้วมันจะแจ้งเตือนทุกไลฟ์สดด้วยครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วมาเจอกันในไลฟ์สดสวัสดีครับ